สวัสดีครับพี่รุจครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
อืม
สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับทาง Facebook และทาง YouTube นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ FC สปป.ลาวเพื่อนบ้านของเรานะครับที่มาติดตามรายการของเรา ทุกวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่ม นะครับทุกๆสัปดาห์นะครับก็จะมีรายการดีๆนะครับมามอบให้กับท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้กับรายการตอบปัญหาสะเก็ดเงินสบายๆครับกับคุณรุจของเรานะครับจะมาคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อหลอดเลือดครับหลอดเลือดระบบขนส่งนะครับที่สำคัญทั่วร่างกายของเรามันมีความสำคัญกันยังไงมันเป็นต้นเหตุของโรคหรือเปล่านะครับมันมีอะไรบ้างรายละเอียดจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยววันนี้พี่รุจก็จะมาเล่าเอาแบบง่ายๆฟังกันแบบสบายๆนะครับ
ตอนเนี้ย ข่าวสารที่ออกมาเนี่ยหลังจากที่เราเป็น <coughs> วันที่1 กรกฎาคมเนี่ยเขาจะมีการ ปลดล็อก การใช้ การอยู่การใช้ชีวิตกลับมาเป็นปกติหลังจากเราต้องล็อกดาวน์นะครับหลังจากที่เราต้องถูกเก็บตัวหลังจากเราที่ต้องถูกควบคุมถูกฉีดยาทุกอย่าง1
ครับ
กรกฎาคมเขาจะปลดล็อกนี้แล้วนะครับแล้วก็
อาจจะเป็นโรคท้องถิ่นโรคท้องถิ่น
กลายจะเป็นโรคท้องถิ่น
ครับ
สิ่งที่ตามมาตอนเนี้ย สิ่งที่ตามมาเนี่ย มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากบอกเพื่อนๆ คนที่เป็นโควิดเนี่ย จะมีอาการข้างเคียงเขาเรียกมันว่าลองโควิดลองโควิด ลองโควิดเป็นยังไงเป็นอาการยังไงลองโควิดเนี่ยมันเป็นอาการข้างเคียงจากที่เราติด
มีลูก ครับผม
เชื้อไวรัสนี้มานะครับ มันจะมีอาการเนี่ยตอนนี้ก็บอกว่าลองโควิดเนี่ยจะมีคนที่เป็น ติดเชื้อโควิดนะครับแล้วมีลองโควิดเนี่ยติดเชื้อหมดประมาณมีอาการนี้ประมาณ
ครับ
30% คนที่เป็น ติดเชื้อโควิดมานะครับ จะมีอาการของลองโควิดตัวนี้ 30% มีใครบ้างครับ ที่อาจจะพบลองโควิดผู้สูงอายุครับ ที่เรื่องนี้เอาเรื่องนี้มาคุยให้ฟังเนี่ยเพราะว่าอยากจะบอกว่า อาหารเสริม ที่ ทุกท่านเนี่ยได้ทานกันอยู่เนี่ย มันช่วยเรื่องนี้โดยตรงนะครับผู้ที่มีสภาวะ อ้วนมีความอ้วนนะครับคนที่เป็นโรคเรื้อรังโรค NCD พวกเบาหวานความดันโรคไขมันในเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มเสี่ยง คนที่มีระบบภูมิคุ้มกันต่ำ
อืม
อย่างคนเป็นสะเก็ดเงินคนเป็นโรคภูมิแพ้นะครับก็จะมีอาการลองโควิด ผู้ที่ติดเชื้อมีอาการรุนแรงอันนี้ก็จะมีอาการ เป็นลองโควิดเช่นกัน ที่ลองโควิดเนี่ยมันมีอาการยังไงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับอาการของคนที่เป็นลองโควิดเนี่ย ปวดหัว มึนงง ไม่สดชื่น ความจำสั้นสมาธิสั้น แสบตาคันตาน้ำตาไหล คัดจมูกจมูกสูญเสียการได้กลิ่น ใจสั่นเจ็บแน่นหน้าอกหายใจลำบากมีไข้ปวดท้องอาหารไม่ย่อย ปวดข้อกล้ามเนื้อลีบกล้ามเนื้ออ่อนแรง นี่คือกลุ่มของคนที่เป็น อาการของผลกระทบระยะสั้นนะครับ ถ้าผลกระทบระยะยาวมีอะไรเหรอฮะ ผลกระทบระยะยาวเนี่ยมันจะมี เมื่อกี้ก็ระยะยาวนะครับที่เป็นอยู่อันนี้ระยะยาวที่หนักขึ้นคืออะไรมีภาวะสมองล้านะครับการ รสชาติอาหารเปลี่ยนไป คือลิ้นเนี่ยมันไม่ ได้ลิ้นไม่ได้รับรสตาม สิ่งที่เรากินเข้าไป
ครับ
นอนไม่หลับ ความดันโลหิตสูง เป็นโรคซึมเศร้าวิตกกังวลมีอาการไอหอบเหนื่อยหายใจไม่ทัน และตัวหนึ่งที่ตอนนี้เขากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ เขาบอกว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่า อัลฟาอะมิลอยด์คือมีโปรตีน เขาเรียกมีร่องรอยของโปรตีนในสมองเนี่ยนะครับไอ้พวกอะมิลอยด์ทั้งหลายทุกเนี้ย พวกที่มันเป็นขึ้นมาเนี่ยมันอาการอันตรายมาก แล้วเป็นอาการของเขาเรียกว่าอาการของอัลไซเมอร์นะครับ เพราะว่าความอันตรายที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยที่อาจขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าภาวะลิ่มเลือดอุดตัน อันตรายนะครับที่เป็นลองโควิด ภาวะลิ่มเลือดอุดตันตับอักเสบเฉียบพลันมีปัญหาเกี่ยวเรื่องระบบหัวใจและหลอดเลือดไตวายเฉียบพลันภาวะแทรกซ้อนของระบบประสาทภาวะติดเชื้อของกระแสโลหิตนั้นวิธีแก้เนี่ยมันจะแก้ยังไงนะครับ วิธีแก้ของผมเหรอ อย่างเช่นว่าอ่ะผมยกตัวอย่างว่าเรื่องหลอดเลือดเนี่ยนะครับภาวะลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยหลอดเลือดเราทำไงให้หลอดเลือดเราสะอาดครับ
ครับ
หลอดเลือดสะอาดก็คือหนึ่งนะครับใช้กรดไขมัน ใช้กรดไขมันที่ดีที่ถูกต้อง กรดไขมันที่ดีที่ถูกต้องเนี่ยอย่างใช้ใน วิธีการทำอาหาร วิธีทำอาหารเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ไขมันหรือน้ำมันมะพร้าวครับ น้ำมันมะพร้าวมาทำอาหารอันนี้จะปลอดภัยที่สุด น้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันเป็นน้ำมันที่ไม่ทำให้เกิดพลักในหลอดเลือดนะครับ
ครับ
เลี่ยง น้ำตาลเลี่ยงน้ำตาลอันนี้ก็ใช่นะครับ อย่างหลอดเลือดสะอาดเนี่ยผมยกตัวอย่างนี้แล้วกัน อย่าง Ze-Oil เนี่ย Ze-Oil เนี่ย ทำไมเน้นเรื่องหลอดเลือดโดยตรง หลอดเลือดเนี่ยมันเปรียบเหมือนกับ ถนนเนี่ย ถนน เราก็มีถนนหลวง
อ่าครับถนนเส้นหลัก
นะครับ ถนนเส้นหลักถนนเส้นรองถนนในหมู่บ้าน
อืม
มันเปรียบเหมือนกันฮะ หลอดโลหิตของเราเนี่ยหลอดโลหิตของเราเนี่ยหลอดโลหิตของเราเนี่ยมันเปรียบเหมือนกับหลอดเลือดครับ มันเปรียบเหมือนหลอดเลือดเขาบอกว่าหลอดโลหิตของเราเนี่ยมีความยาวประมาณ 62,000 ไมล์ มันสามารถพันรอบโลกได้2
ยาวมาก
รอบครึ่ง เรื่องหลอดโลหิตเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดเลยครับ ความแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ฮะ อาหารที่เรากินทุกวันนี้มันไปทำลายเกือบทุกตัวเลยกับหลอดโลหิตของเราไอ้น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันน้ำมันข้าวโพดน้ำมันดอกคำฝอย
อืม
ที่มาประกาศอยู่นี่อันตรายและที่โคตรอันตรายที่สุดเนี่ยก็คือมาการีนกับเนยขาวไอ้
อืม
shortening ทั้งหลายยิ่งโคตรอันตราย แล้วก็มีอันตรายยิ่งขึ้นอยู่อาหารที่เรากินเนี่ย
ครีมเทียม
ก็เจออะไรครับเจอไอ้ตัว สารกันบูด นะครับแต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรสนะครับผ่านความร้อนผ่านความเย็นผ่านการบีบอัดผ่านแรงดันผ่านอะไรต่างๆผสมเละเทะอยู่เป็นอาหารให้เรากินแล้วเรารู้สึกว่าอร่อย
อืม
แต่สิ่งที่เรากินทุกวันทุกวันเข้าไปเนี่ยป่วยไหมป่วยครับ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าใจเรื่องหลอดเลือดนะครับหลอดเลือดเนี่ย ทำไงให้หลอดเลือดเราเนี่ยมันสะอาด นะครับแล้วก็นำส่งสารอาหารที่ดีไป
ครับ
นี่คือหัวใจทั้งหมดเลยฮะไอ้ลองโควิดเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องเด็กๆเลยครับมันสามารถแก้ไขได้และแนวกั้นสมองของเราที่เราบอกว่าเวลาเราติดเนี่ยติดโควิดแล้วจะมีอาการว่า เบต้าอะไมลอยด์คือไอ้ตัวโปรตีนที่ตกค้างอยู่ในหลอดเลือดทำให้เป็นอัลไซเมอร์ทำให้เป็นพาร์กินสันทำให้เป็นความจำเสื่อมนะครับ
อืม
ในระบบของสมองเรามันจะมีตัว blood brain barrier เขาเรียกว่า BBB ตัวแนวกั้นสมองนะครับ
ครับ
แนวกั้นสมองเราเนี่ยมันมีอะไรรู้ไหมครับ มันจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้สารอาหารผ่านไปไม่ผ่านไปเนี่ยมันสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับตัวของไอ้ตัว BBB แนวกั้นสมองเนี่ย แนวกั้นสมองเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่วิเศษของธรรมชาติไม่ปล่อยให้ไวรัส หรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ผ่านแนวนี้ขึ้นไปทำให้สมองเราเนี่ยได้รับการปกป้องนะครับ ที่สมองของเราเนี่ย มันจะเป็นอัลไซเมอร์หรือไม่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมันมีตัวชี้ชัดอยู่ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาเรื่องนี้ให้ฟังแล้วกันดร.แมรี่อินิกเนี่ยเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลแมสซาชูเซตส์หรือไงเนี่ยฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
แล้วก็สามีของ ดร.แมรี่เนี่ยเป็นนักบัญชี แล้วปรากฏว่าเกิดอาการอัลไซเมอร์ครับ เกิดอาการอัลไซเมอร์ ภรรยาเป็นผู้อำนวยการเป็นหมอ เป็นผู้อำนวยการนะฮะแล้วก็เป็นหมอด้วยของโรงพยาบาล ก็หาวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยพยายามจะทำให้สามีตัวเองเนี่ยซึ่งเป็นอัลไซเมอร์เนี่ย น้อยๆเนี่ยให้หาย แต่การรักษาที่ผ่านมาตลอดเวลาเนี่ยจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ย วิธีการรักษาของหมอแผนปัจจุบันไม่สามารถรักษาได้แล้วครับ ไม่สามารถรักษาได้แล้ว หมอดรแมรี่อินิกเนี่ยก็เลยเอาน้ำมันมะพร้าว ฟังนะครับเป็นน้ำมันมะพร้าวแล้วทำไมต้องใช้น้ำมันมะพร้าวตรงที่เป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่องแนวกั้นสมองนี้เลยครับ น้ำมันมะพร้าวมันเป็นกรดไขมันสายกลาง มันสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นคีโตนกรดไขมันสายกลางเปลี่ยนตัวเองเป็นคีโตนสามารถให้พลังงานแก่สมองโดยตรง สมองเรามันยอมให้
อืม
ยอมที่ให้อาหารผ่านคืออะไรรู้ไหมฮะ กลูโคสครับ
อะไรบ้างครับ
ให้กลูโคสผ่านให้ออกซิเจนผ่านสิ่งที่ผ่านได้ดูตรงที่สิ่งที่ผ่านได้นะครับ ให้กลูโคสผ่านให้ออกซิเจนผ่าน ให้น้ำผ่านนะครับแล้วก็ให้ไอตัวคีโตนผ่าน กรดไขมันสายกลางตัวนี้มันให้พลังงานทันทีคนที่เป็น โรคอัลไซเมอร์เนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากเบาหวาน เกิดจากเบาหวานเกิดจากความดันสูงเกิดจากหลอดเลือดอุดตันนะครับถ้าคุณมีน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวมันช่วยคุณได้โดยตรง ปรากฏว่าเอาน้ำมันมะพร้าวให้สามีทานให้สามีทานสามีหายจากอาการเป็นอัลไซเมอร์ไป 80% ครับ
ภาพแรกใช่ไหมครับพี่
ที่แนวกั้นสมองเนี่ยเขามีแบ่งเป็น3ระดับด้วยกันสิ่งที่ผ่านไม่ได้
ครับผม
สิ่งที่ผ่านยากกับสิ่งที่ผ่านได้ เชื้อโรคไวรัส ยา DNA RNA สารสื่อประสาทกาบานอริอะดีนนะครับวิตามินชนิดที่ละลายในน้ำ นะครับ วิตามิน B ยกเว้น B1 วิตามิน B ทุกตัว ยกเว้น B1 นะครับ ผมขอแวะเรื่อง B1 นิดนึง วิตามิน B1 เนี่ยเขาเรียกว่าไทอามีนไอตัวไทอามีนตัวเนี้ย มันเป็นการป้องกันโรคอะไรคุณโยรู้ไหม B1
โรค
ป้องกันโรคเหน็บชาถูกต้องครับคุณเก่งมาก
เหน็บชา โอ้โหขอบคุณครับ
โรคเหน็บชาเกี่ยวกับเรื่องของไมเกรนด้วยเกี่ยวกับ การเผาผลาญอาหารที่เราทานเข้าไปให้เปลี่ยนเป็นพลังงาน แล้วก็เป็น ช่วยบำรุงสมองระบบสารสื่อประสาท ไอ้ตัวไทอามีนหรือ
อืม
B1 ตัวเนี้ยคุณรู้ไหมว่า คนไทยเนี่ย ขาดมากที่สุด คนไทยขาดมากที่สุดเพราะคนไทยไม่กินข้าวกล้อง คน
อืม
ไทยไม่กินธัญพืช ไปกินข้าวขาวกันไปกินน้ำตาลเยอะนะครับ
อืม
ที่วิตามิน B1 เนี่ยง่ายมากเลย คุณแค่เอาไอ้ตัวกระเทียมเนี่ย เพิ่มเข้าไปในร่างกายวิตามิน B1 มันจะเพิ่มขึ้นมาทันที ให้พอเพียงกับร่างกายและผ่านแนวกั้นสมองได้
อืม
แต่ถ้าคุณเอาน้ำมันมะพร้าวบวกกับกระเทียมเข้าไปเนี่ยมันสามารถเพิ่มวิตามิน
ครับ <coughs>
B1 บูสต์ขึ้นสู่สมองได้ถึง60เท่า ได้ถึง60เท่าอันนี้คือวิตามิน
ครับ
B1 นะครับ ที่ไอ้ตระกูลวิตามิน B เนี่ยทำไมมันให้ความสำคัญกันมากๆเดี๋ยวผมขอแวะเรื่องเกี่ยวเรื่องไมเกรนนิดหนึ่ง ไมเกรนเนี่ยไมเกรนผมขอพูดเรียบเปื่อยไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็เอากลับเข้ามาเรื่องนี้ต่อ ไมเกรนที่เราเป็นกันอยู่เนี่ยเพราะว่าเรากินไอ้ตัวน้ำตาลเยอะมาก เวลาเรากินน้ำตาลเยอะมากเนี่ย น้ำตาลมันจะเปลี่ยนรูปเนี่ยเป็นกลูโคสนะครับเป็นพลังงานได้เนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปได้เนี่ยมันต้องใช้วิตามิน B ทุกตัว มันมี B แล้วครับ B1 ไทอามีน B2 ไรโบฟลาวิน B3 ใน
<chuckles>
โอ้โห ผม
ไม่เป็นไรพี่
ไนอาซินนะครับไนอาซินนะฮะ แล้วก็มี B5 นะครับ B6 B7 B8 B9 B12 จริงๆผม ไม่ค่อยคุ้น คือคุ้นชื่อแต่ว่านึกตอนนี้นึกไม่ทันนะครับ
<chuckles>
วิตามิน B ทุกตัวเนี่ยวิตามิน B ทุกตัวเนี่ยมันมีหน้าที่ในการเปลี่ยนรูปนะครับ ของอาหารให้เป็นพลังงาน ที่
อืม
วิตามิน B มันมีอยู่ในไหน วิตามิน B มันมีอยู่ใน ธัญพืชโดยส่วนใหญ่ ในผักสดผลไม้โดยส่วนใหญ่นะครับ
อืม
อย่างถ้าคนเนี่ยอย่างในไข่ไก่เนี่ยก็มี
ครับ
นะครับ มี เขาเรียก ไบโอติน อิโนซิตอลโคลีนนี่วิตามิน B4 นะครับ ไพริดอกซินนี่ไพริดอกซิน B6 นะครับไอตัวไบโอตินนี่ B7 นะครับอิโนซิตอลนี่คือ B8 เอาแค่ไข่ไก่ก่อนละกันไข่ไก่เนี่ยถ้าคุณเอาไข่ไก่ ไป ทำให้ไข่แดงมันเนี่ยไข่แดงเนี่ยมัน สุก ไข่แดงสุกเนี่ยคุณก็ไม่ได้อะไรแล้วครับไข่แดงสุก เพราะว่าไบโอตินเนี่ยมันอยู่ในไข่แดงไข่แดงต้องไม่สุกให้ต้องเป็นยางมะตูม
อืม
ที่ไอตัวไข่ขาวต้องสุกเห็นไหมถ้าไข่ขาวเนี่ยทำแบบกินแบบดิบๆเข้าไปเนี่ยไอตัวโปรตีนไข่ขาวจะไปขัดขวางไบโอตินไม่ให้ถูกดูดซึม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นการกินไข่เนี่ยการกินไข่ที่ดีก็ต้องเป็นกินไข่ธรรมชาติไข่ที่ไข่ไก่ธรรมชาติที่เลี้ยง
ครับ
ตามฟาร์มไม่เอาเลี้ยงตามบ้านดีกว่า
อืม
ไข่มาทำเป็นยางมะตูม
อืม
ไข่เป็นทำยางมะตูมอันนั้นจะได้ประโยชน์สูงสุดจะได้วิตามินบีพวกเกี่ยวเรื่องการบำรุงสมองกินธัญพืชเกี่ยวเรื่องการบำรุงสมอง อย่างโฟลิก B9 นะครับไพริดอกซิน B6 พวกนี้มันอยู่ในผักสดหรือของเปรี้ยวๆนิดๆพวกนี้มันเกี่ยวกับไอ้พวก
ครับ
เขาเรียกว่า DNA RNA ของเซลล์และเกี่ยวเรื่องสารสื่อประสาทของเซลล์ เราไม่ได้กินพวกนี้ เรากินแป้งขาวกันเยอะเรากินน้ำตาลเยอะพวกนี้ขาดเยอะมากวิธีแก้ของผมเหรอผมแก้ง่ายมากเลย ผมให้คุณกินธัญพืชคุณหยุดน้ำตาล ให้กินธัญพืชหยุดน้ำตาลเอาวิตามิน B50
อืม
B50 แรงๆนะฮะ
ครับ
เม็ดใหญ่ๆหน่อยละกินวันละเม็ดต่อเนื่องกันสักอาทิตย์2อาทิตย์ โรคที่เป็นไมเกรนถึงอยู่เนี่ยหายเลยแล้วคุณกินควบกับไอตัว Ze-Oil Ze-Oil ทำไมต้องกินเพราะ Ze-Oil เนี่ยมันมีน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวบวกกระเทียมผมบอกแล้วไงมันเพิ่ม B1 ขึ้นไปทันทีแล้วน้ำมันมะพร้าวมันเป็นคีโตนถูกไหมฮะน้ำมันมะพร้าวมันเป็นคีโตนขึ้นสู่กรดไขมันสายกลางมันขึ้นไปให้พลังงานกับสมองทันที
60 เท่า
นี่คือสิ่งที่สำคัญและมันยังไม่พอฮะ มันมีวิตามิน E สมบูรณ์แบบวิตามิน E เนี่ยมันมีทั้งหมด2อย่างด้วยกัน โทโคเฟอรอลโทโคไตอีนอล ทั้งสองตัวเนี่ยมันแบ่งเป็นภาคละ4อัลฟาเบต้าแกมมา เบต้านะครับทั้ง4อย่างละ4เนี่ยเป็น8คุณรู้ไหมว่าน้ำมันที่อยู่ในท้องตลาดทั้งหมดเนี่ยคุณมีน้ำมันอยู่ตัวเดียวคืออัลฟาโทโคเฟอรอล แต่คุณขาดอีก7ตัว แต่ตัว Ze-Oil เนี่ยมันมีในตัววิตามิน E อยู่8ตัวเกือบครบทุกตัวแต่มีลดหลั่นกันวิตามิน E สำคัญตรงไหนวิตามิน E คือมันสำคัญตรงที่ว่าถ้าคุณกินวิตามิน E ตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปเนี่ย มันจะไปไล่วิตามิน E ตัวอื่นออกไป
อืม
แต่ถ้าคุณกินวิตามิน E เข้าไป8ตัวมันจะคงและคงสภาพอย่างนั้นและทำงานได้เต็มที่ แต่ถ้าคุณกินตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปมันไปไล่ตัวอื่นออกไปมันก็ทำงานไม่ได้ไม่เต็มที่ อันนี้ก็คือวิตามิน
อืม
E ที่สมบูรณ์แล้วก็มีอะไรฮะมันมีโคเอนไซม์ Q10 โคเอนไซม์ Q10 เนี่ยมันอยู่ในงาขี้ม้อนมีโอเมก้า3อยู่ในงาขี้ม้อน น้ำมันพวกนี้ เป็นน้ำมันที่ขึ้นสู่สมองโดยตรงเพราะนั้นไอ้โรคของ
อืม
ลองโควิดเนี่ยที่เราจะเป็นเราก็จะไม่เป็น
ครับ
มีคนถามผมเกี่ยวเรื่อง Ze-Oil เยอะมากทำไมต้องเอา Ze-Oil เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมเลยอยากอธิบายวันนี้เลยว่าเนี่ยมันเกี่ยวข้องอย่างนี้นะครับและในนั้นเนี่ยยังไม่พอนะครับมันมีไลโคปีนเบต้าแคโรทีนที่ได้จากฟักข้าวนะครับมันมีขมิ้นชันมีเคอร์คูมิน มีไอตัว สารสกัดจากพริกไทยดำซึ่งไปกระตุ้นไอตัวเคอร์คูมินให้มีฤทธิ์แรงขึ้น คือเราพยายามหาวิธีการต่างๆเหล่านี้อยู่ในน้ำมันของเราแล้วเราจะทำไงให้มันผ่านร่างกายเราแล้วมันเกิด สิ่งที่ดีขึ้นกับร่างกายเรานะครับ สมองเราดีขึ้นหลอดเลือดเราดีขึ้นผมว่ามัน perfect แล้วอ่ะมันลดการอักเสบได้ เห็นไหมฮะสิ่งที่ผ่านไม่ได้เราบอกไปแล้วไอ้สิ่งที่ผ่านยากเนี่ยคือกรดอะมิโน
ครับ
ผ่านยากไม่ใช่ผ่านไม่ได้นะฮะผ่านได้กรดอะมิโนในที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยมีทั้งหมด18ตัวด้วยกันนะครับ
โปรตีนนะ
กรดอะมิโนเนี่ยก็ผ่านได้แต่ผ่านยากนะครับวิตามินซีชนิดละลายน้ำผ่านได้ไหมผ่านได้แต่ก็ผ่านยากเห็นไหมครับ
อืม
ตัวที่ผ่านได้มีอะไรมีกลูโคสคือน้ำตาล
ครับ
มีออกซิเจน
อืม
ออกซิเจนสำคัญมากเห็นไหมครับ
อืม
มีน้ำ มีวิตามินที่ ละลายในน้ำมันละลายในไขมัน A D E K
อืม
A D E K โอ้โหวิตามิน D เรามีแล้ว K มีแล้วที่ผมมาให้เพื่อนๆทานกันอยู่วิตามิน
อืม
D วิตามิน K มันเป็นสิ่งที่มันสมบูรณ์แบบในตัวเลย
ครับ
B1 มันมาละ
อืม
โคลีนที่ผมบอกไปแล้วอัลฟาไลโปอิกเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะฮะ OPC หรือ resveratrol OPC กับ resveratrol มันอยู่ในเม็ดองุ่นแต่ท่านทราบไหมครับว่าไอสารที่สกัดในเม็ดองุ่นที่เรากินกันเนี่ยถามว่าต้องซื้อมากินไหม ผมว่าไม่จำเป็นต้องซื้อมากินเลย เพราะมีสารตัวหนึ่ง
ทำไม ครับ
ที่มันอยู่ในไอตัวถั่วลิสงเนี่ยถ้าเป็นสะเก็ดเงินอาจจะทานไม่ได้นะครับแต่เป็นเทคนิคในการทานถั่วลิสงอย่างนี้ถ้าคนไม่เป็นเนี่ยไอ้ถั่วลิสงเนี่ยเราทานวันละ5เม็ดถึง10เม็ดเนี่ย มันจะมีสารเลสเวอราทอลมากกว่าเม็ดองุ่น30เท่าเมื่อกี้ผมบอกมี Q10 Q10 มันมีอยู่ในงาขี้ม้อน
ครับ
คีโตนก็คือกรดไขมันสายกลาง แอลกอฮอล์เวลาคนกินเหล้าสังเกตไหมครับจะเมาเพราะว่าแอลกอฮอล์ขึ้นไปสู่สมองนะครับ
อืม อืมปวดหัวครับ
นิโคตินคนสูบบุหรี่ ยากล่อมประสาทนะครับแล้วก็เปปไทด์แล้วก็อินซูลินพวก growth hormone
ครับ
อันนี้คือสิ่ง ที่ผ่านได้
หลอดเลือด
โลหิตของเรานะครับหลอดเลือดของเรา มัน พันรอบโลกได้2รอบครึ่ง 62,000 ไมล์
เอารูปขึ้นอีกทีก็ได้นะครับ
โอ้แล้ว ในส่วนที่ไกลหัวใจที่เราปั๊มออกไปเนี่ยหลอดเลือดเล็กๆหลอดเลือดฝอยเล็กๆเนี่ย มันเล็กมากอ่ะ มันต้องนำพา เม็ดเลือด นะครับแล้วก็ออกซิเจนไปด้วยนะครับคือเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันพาไอตัวฮีโมโกลบินนะครับไอตัวฮีโมโกลบินเนี่ยมันก็จะลำเลียงอะไรฮะลำเลียงสารอาหารกับลำเลียงออกซิเจนไป นะครับ
อืม
มันก็สามารถเข้าถึง มันสามารถเข้าถึงสิ่งที่มันเล็กที่สุดได้ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ ไอ้กรดไขมันเนี่ยทำไมที่ผมให้ความสำคัญกับกรดไขมันมากๆไอ้กรดไขมันที่เรากินเนี่ยไขมันปีศาจที่เรากินกันอยู่เนี่ยพวกไอ้มาการีนพวก เนยขาวเนยเทียมเนี่ย เนยขาวเนยเทียมมาการีนเนี่ยเปรียบเหมือนกับคอนกรีต ไปทำให้ผิว หรือหลอดเลือดผิวหลอดเลือดภายในของเราเนี่ยมันแกร่งเป็นคอนกรีตมันไม่พลิ้วไหว
ครับ
ไอ้ตัว โอเมก้า 6 ซึ่งมีอยู่น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันน้ำมันข้าวโพดน้ำมันดอกคำฝอย นะครับมันก็ทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันหนาขึ้น นะครับส่วนไอ้เมื่อกี้ไขมันปีศาจพวกนั้นเนี่ยมันเป็นไขมันที่ทำให้เกิดการอุดตันด้วย นอกจากเป็นซีเมนต์ไม่พอให้มันกระด้างไม่พอมันทำให้หลอดเลือดอุดตัน
อืม
เพราะนั้นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงสองตัวนี้ก่อนเลยครับ ทำไมผมบอกว่า <coughs> ไม่ให้ใช้มาการีน มาการีนเนี่ยคุณดูเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิปกติมันเท่าไหร่ครับ อุณหภูมิปกติมันอยู่ในอุณหภูมิปกติเนี่ย
อ่า 40 องศา
โอ้โหนี่30องศามันยังไม่ละลายเลยครับ ตอนนี้40องศามันยังไม่ละลายเลยครับ
อืม40องศาไม่ละลาย
40 50องศามันถึงจะเริ่มเยิ้มๆครับ ถ้าอย่างเงี้ย เขาทำอาหารเขาก็ผ่านความร้อน
ครับ
เว
ครับ
ลาผ่านความร้อนเนี่ยมันก็เข้าไปสู่
โรตีโรตีพี่ กิน
ไม่ว่าเบเกอรี่เหมือนกัน
โรตีรถไฟ <chuckles>
คือเบเกอรี่เนี่ยเวลาคุณตีแป้ง
ครับ
คุณต้องใส่
อ่าใช่
มาการีนลงไป เวลามาการีนพวกนี้มันอยู่ในแป้ง
ครับ
มันจะหลอมได้คุณต้องผ่านความร้อนเวลาคุณผ่านความร้อนไอ้ของพวกนี้ก็อยู่ในเนื้อแป้ง
ครับ
แล้ว เราก็กินเข้าไป เรากินเข้าไปเสร็จมันเกิดอะไรขึ้นครับ ร่างกายเรา37องศา แล้วมองกันแบบหยาบๆเลยฮะ ไอ้ตัวมาการีนหรือไอ้เนยขาวหรือ shortening เนี่ยพวกนี้มันไม่ละลายในร่างกายเราแน่นอนนะ แล้วมันไม่ละลายเนี่ยมันกินเข้าไปเนี่ยสังเกตไหมครับว่ามันติดตามผนังเราเกือบทั้งหมดเลย
อืม
แล้วมันก็เกิดอะไรฮะเกิดของเสียที่เกิดขึ้นมาในร่างกายเราตลอดทางเดินอาหารตลอดหลอดเลือดของเราเราทำไมอนุญาตให้มันเข้าไปล่ะครับ ของเหลว ไอ้ตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นสถานะของแข็ง ในร่างกายเราได้เพราะว่าร่างกายเรา37องศาอันตรายมาก
มันเย็น
โอ้ ที่ไอตัวโอเมก้า6ทั้งหลายมันทำให้เกิดการอักเสบเขามีงานวิจัยออกมาชัดเจนเลยครับทุกวันนี้เรากินโอเมก้า3โอเมก้า6เนี่ย ในขั้นตอนที่ว่าไม่เกิดการ balance กัน ปกติแล้วร่างกายเราเนี่ยให้โอเมก้า6เนี่ยเข้ามาในร่างกายของเราเนี่ยอยู่ระดับที่ประมาณ4เท่า ต่อโอเมก้า3 1เท่า
อืม
4ต่อ1นะครับ4ต่อ1แต่ทุกวันนี้โอเมก้า3เราได้จากแหล่งไหนผมถามเพื่อนๆครับ โอเมก้า3เป็นน้ำมันที่มันไวต่อแสงอากาศและความร้อน แสงอากาศความร้อนเนี่ย มันโดนเมื่อไหร่เนี่ยมันเกิดเขาเรียกว่าเกิดอนุมูลอิสระเกิดการเปลี่ยนรูปของกรดไขมันโอเมก้า3เป็นของเสียกินเข้าไปแล้วก็กลายเป็นพิษในร่างกายของเรา
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ย แหล่งโอเมก้า3ที่มันได้มันคืออยู่ตรงไหนอยู่ในปลาครับ ที่ปลาเราเอามาครับปลาเราเอามาก็เอามาจากท้องทะเลกว่าจะถึงเราผมไม่ทราบว่าผ่านอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แล้ว มาถึงเราเอาปลากินสดๆปลาเปล่าครับเราเอาปลามาอะไรฮะมาทอดมาผัดไฟแรงสูงโอเมก้า3ที่อยู่ในปลามันหายหมดแล้วครับ คุณจะมีโอเมก้า3ที่อยู่ในปลาก็คือในรูปแบบนึ่งนะครับ หรือโอเมก้า3ที่อยู่ในไอปลา กระป๋อง ซึ่ง ความร้อนผ่านมาขนาดนั้นแสงผ่านมาขนาดนั้นอากาศผ่านมาขนาดนั้นโอเมก้า3ที่คุณได้มันแทบไม่มีแหล่งมาเลยครับ แต่โอเมก้า6ที่คุณได้มาเนี่ยมันได้มาจากแหล่งไหนครับโอเมก้า6ที่คุณได้มาได้มาจากทุกๆแหล่งที่คุณกินกันอยู่ฮะ แล้วเราจะเอาโอเมก้า3ที่ไหนไป balance แต่ว่าโอเมก้า6สูงโด่งอย่างเงี้ยเวลามันสูงโด่งคราวนี้มันเกิดอะไรครับภาวะหลอดเลือดแข็งกระด้างภาวะหลอดเลือดอุดตันภาวะต่างๆตามมาภาวะการอักเสบตามมาทั้งหมดเลย
อืม
ผมเลยเป็นเหตุผลเนี่ยเวลามาคุยทุกครั้งเนี่ยผมเป็นเหตุผลให้เพื่อนๆทราบเลยว่าเพื่อนๆต้องดูเรื่องเกี่ยวเรื่องอาหารการกินเกี่ยวเรื่องน้ำมันไม่ใช่ผมเป็นคนเรื่องเยอะแต่ว่าสิ่งที่เราผ่านมาเราเข้าใจ
<coughs> อืม
เราเอาสิ่งที่เราเข้าใจแล้วเราเอามาใช้มันเป็นเขาเรียกว่าความรู้ภาพรวม
ครับ
เป็นความรู้ภาพรวม
ครับ
อย่างทำไมผมเนี่ยแนะนำให้เพื่อนกิน Ze-Oil ทำไมผมให้เพื่อนๆทานน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวไปทำอาหารปลอดภัยที่สุดครับ น้ำมันมะพร้าวทำอาหารปลอดภัยที่สุดเพราะมันไม่ทำให้หลอดเลือดอุดตันนะครับมันเปลี่ยนเป็นพลังงานทันทีมันทำให้ไอตัว HDL สูงขึ้น HDL สูงขึ้น HDL สูงขึ้นเนี่ยคือกรดไขมันตัวดีเนี่ยมันจะสูงขึ้นได้ต่อเมื่อว่าเราออกกำลังกาย
ครับ
เราตากแดด เรากินอาหารดีๆกินอาหารที่มันถูกสุขภาพ แต่ที่ทำให้สูงขึ้นมากสุดคือน้ำมันมะพร้าวครับ ผมเลยชี้ชัดเลยว่าคุณน้ำมันมะพร้าว HDL สูงขึ้นหลอดเลือดคุณก็สะอาดเพราะไขมันตัวดีมันก็แสดงว่ามันไล่ไขมันตัวไม่ดีทิ้งไป แล้ว กรดไขมันต่างๆที่มีอยู่ในนั้นเนี่ยมันดีอยู่แล้วแล้วก็ยังไม่พอมีโอเมก้า3ไป balance โอเมก้า6มีโอเมก้า3ไป balance โอเมก้า6นี่คือหัวใจในคำตอบว่าหลอดเลือดสำคัญยังไงถ้าหลอดเลือดดีเนี่ย
อืม
มันมีงานของดาวินชีนะฮะของกายวิภาคนะครับ เขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่าเขามีการผ่าตัดศพของผู้ ชราภาพนะครับอายุ80ขึ้นไป
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยอีกเคสหนึ่งเนี่ยเขาผ่าตัดศพเด็ก แล้วเปรียบเทียบหลอดเลือดคุณรู้มันเกิดอะไรขึ้นหลอดเลือดที่ผ่านสนามมาเยอะๆอย่างคนอายุ80ขึ้นไปหรือเอามา60เดี๋ยวนี้ปัจจุบัน50ขึ้นไปก็มีปัญหาอยู่แล้วครับ ไว้วันไหนผมให้คุณหมอเนี่ยเชิญคุณหมอมาเนี่ยให้คุณหมอ มาคุยเรื่องเกี่ยวเรื่องหลอดเลือดให้ฟังโอ้โหแล้วคุณจะตกใจเรื่องหลอดเลือดหลอดเลือดของคนอายุในปัจจุบันนะครับเป็นพลักเกือบ 100% ครับหลอดเลือดที่เล็กๆที่ปลายเท้าเราเนี่ยที่เป็นหลอดเลือดฝอยที่เรามองด้วยแต่ตาเปล่าไม่เห็นเนี่ยไอ้เม็ดเลือดแดงต้องนำส่งเข้าไปเนี่ย มันสามารถ เม็ดเลือดแดงมันก็เอาไอ้ตัว กรดไขมันร่างกายเราเนี่ยเซลล์ทุกเซลล์เนี่ยประกอบด้วยกรดไขมัน2ชั้นนะครับ ร่างกายของเราในเซลล์ทุกเซลล์ประกอบด้วยกรดไขมัน2ชั้นเป็นผนังนะครับ หุ้มเราอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้กรดไขมันที่เรามากินเนี่ยมันเกิดการผิวไหวไม่ผิวไหวหรือแข็งกระด้างเป็นปูนซีเมนต์หรือเกิดพลักขึ้นมาอยู่ที่กรดไขมันที่เรากิน ถ้าไปเท้าเราหลอดเลือดฝอยเราเนี่ยอย่างคนเป็นเบาหวานความดันเนี่ย หรือไปกินอะไรที่มีปัญหาเรื่องอุดตันที่หลอดเลือดเนี่ยเท้าดำเนี่ยเพราะหลอดเลือดฝอยไม่ไปทำงานหลอดเลือดมันแข็งกระด้าง
ครับ
แต่ถ้าคุณกินโอเมก้า3คุณกินกรดไขมันพวกสายกลางไขมันมะพร้าวแล้วคุณกินอาหารที่มันเป็นไฟเบอร์กินอาหารที่ถูกส่วนงดอาหารตัวไม่ดี คุณสามารถนำส่งสารอาหารไปที่เส้นเลือดฝอยได้
เดี๋ยวมาเจอกันกับพี่รุธที่วันที่ 7 เมษายนนะครับอาทิตย์ที่ 7 เมษายนนะครับห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะครับพี่รุธจะมีเซรั่มนะครับจุดผมร่วงดีๆมาฝากให้กับทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทางเฟซเพื่อนๆทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ FC สปป.ลาวทุกๆท่านนะครับมาเจอกันอาทิตย์หน้านะครับวันพฤหัสบดีหน้านะครับเวลา 1 ทุ่มนะครับกับรายการดีๆของเราที่เพจนี้นะครับวันนี้เราของสองคนขอไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับไว้เจอกันครับ